โหมดว้าวอะค่ะ โหมดว้าวเบสบอลใน PUBG Mobile อะ ใครก็ได้ โคตร
มา มาดิครับ มาดิครับ เอ้ย เอาชนะเลย ก็บอกแล้วว่ามันตึง อ๋อ ชนะเลย มา มาเลย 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 เมื่อลูกบอลมาให้ใช้มีดกระดอนนะคะผม อย่าให้ถึงตัวนะ ถ้าถึงตัวปุ๊บเราจะตุยปุยเนี่ยแบบนี้นะคะ นี่ทำเป็นตัวอย่างเฉย ใจป่ะตายเลยไหม เขาเล่นทีละคนเหรอ เออ เอาเพื่อนสู้เขา เออ เอาดิ เอา เอาดิ เพื่อน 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 อืม เมื่อกี้เราชนะนะครับ ตอนนี้เราแพ้ เล่นห้ารอบนะคะทุกคน โอเค เริ่ม let's go มา มาเด็ก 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 เฮ้ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนบอก มึงหลบทำไมเนี่ย หลบทำไม อ่า สามในห้าคนนะโถ่เอ้ยโถ่เอ้ย เอ้ย มา มาสิ มาสิ เออ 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 มาดิ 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 ดีเฉยๆ เอาดูเพื่อนเล่นกันนะครับ เพื่อนสู้เขา สู้ ตี เออ มันต้องได้ไง โห เพื่อนเรา โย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 